สวัสดีครับ วันนี้ผมเซลต้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาดู BYD SEALION 6 DMI Super Hybrid นะครับ BYD AP สกลนครสำนักงานใหญ่ ก็จะมาเล่าแบบนี้กันก่อนนะครับว่าจริงๆแล้ว BYD คันนี้จะเข้ามาในอีกชื่อหนึ่งในชื่อ BYD Seal U นะครับแต่ ทีหลังก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อ BYD SEALION 6 นะครับคันนี้เปิดตัวครั้งแรก ของประเทศไทยอ่ะเมื่อวันที่ 8 สิงหาที่ผ่านมาปี 66 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยว่ารถคันนี้มัน มีประวัติการเป็นมายังไงนะที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ เริ่มแรกนะครับ BYD SEALION 6 คันนี้นะครับเปิดตัวในราคาตัวรุ่น Dynamic ที่ 939,900 ในราคา Early Bird นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นราคาในช่วงที่เป็นราคาที่ไม่ใช่ราคาเปิดตัว Early Bird ก็อยู่ที่ 999,900 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นในช่วงงาน Motor Expo ที่ผ่านมาราคาของคันนี้อยู่ที่ 969,900 เท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ทนกระแสไม่ไหวการเรียกร้องของลูกค้าทุกท่านนะครับก็เลยทำให้ทาง BYD นะครับกลับไปที่ราคา 939,900 ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม รถคันนี้มันพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ โดยรถคันนี้ BYD SEALION 6 คันนี้นะครับโดยรถคันนี้นะครับอยู่ในตระกูล Ocean Series นะครับที่จะถูกออกแบบมาตาม หลักการ หน้า Ocean X Face นะครับที่จะให้การออกแบบที่ดูดุดันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์นะครับ ถูกจับจ้องด้วยทุกสายตานะครับ และที่สำคัญนะครับรถคันนี้ยังมีกล้อง 360 องศาที่จะทำให้ทุกการขับขี่ของลูกค้าจะมองเห็นสิ่งกีดขวางรอบคันได้อย่างชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูที่ด้านข้างเลยเดี๋ยวเริ่มจากล้อเลยแล้วกันล้อของเราเนี่ยจะเป็นล้อแบบ two-tone นะครับขนาด 19 นิ้ว ดูจะดูสวยงามดูสปอร์ตลงตัวมากๆเลยเนาะ อีกฟังก์ชันหนึ่งเดี๋ยวผมอยากจะนำเสนอตรงนี้มากเลยก็คือตัว Digital Key Digital Key ก็คือ เราเนี่ยจะสามารถใช้โทรศัพท์ของเราเนี่ย เป็นเปรียบเสมือนดั่งกุญแจอีกดอกหนึ่งได้เลยโดยที่เราแค่แตะตรงสัญลักษณ์ NFC card ตรงนี้แล้วเรา ก็สามารถล็อกและปลดล็อกรถแถมใช้สตาร์ทรถได้ด้วยนะครับเพิ่มความหลากหลายในการใช้งานให้ลูกค้าเนี่ยมากเลย นะมาที่มือจับประตูนะครับจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นตัวที่จะเอาไว้ใช้งานตัว Smart Keyless นะครับที่จะ ให้เราใช้ล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถได้ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่ตรง ด้านหลังกันนะครับ โดยที่ด้านหลังตรงนี้จะเป็นจุดชาร์จนะครับเพราะว่ารถของเราเนี่ย สามารถชาร์จไฟได้ด้วยนะ โดยจุดชาร์จจะมีอยู่ 2 แบบก็คือแบบ AC ชาร์จที่จะเป็นชาร์จที่บ้านเราเนาะ ที่จะเป็นกระแสสลับ ตัวเนี้ย ด้านบนนะครับที่อยู่ด้านบนส่วนตัวถ้าเป็นสถานี สาธารณะหรือว่าชาร์จจากด้านนอกเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว DC Fast Charge ที่เป็น ชาร์จเร็วนะครับเราก็จะใช้เป็น CCS2 ที่เป็นหัว combo นะครับ มาดูที่ด้านหลังนะครับจะเป็นฝาท้ายที่เปิดไฟฟ้าตัวนี้ สะดวกสบายมากเลยเพียงกดแค่1ครั้งนะครับจะทำให้ฝาท้ายตัวนี้เปิดขึ้นไปและที่สำคัญก็คือฝาท้ายตัวนี้ มีระบบป้องกันการหนีบด้วยตัวนี้ ลดการเกิดอุบัติเหตุลดอาการบาดเจ็บได้นะครับ ก็มาดูที่ด้านท้ายกันนะครับโดยทางด้านในของเราเนี่ยจะสามารถเก็บของหรือจุของได้เยอะเลยมากๆเลยนะ สามารถขนกระเป๋าใบใหญ่ๆได้เลยประมาณ 3 ใบอ่ะครับยัดเข้าไปได้เลยเดินทางเนี่ย ไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เก็บสัมภาระเลย ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นที่เติมน้ำมันเพราะว่ารถของเราเนี่ยก็คือเป็นแบบ plug-in hybrid เนาะอย่างที่ว่า เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันบ้างดีกว่านะครับ โดยด้านในเบาะข้างหลังเนี่ยจะเป็นพื้นที่กว้างเลยนะครับโดยรถของเราเนี่ยเป็นรถที่เติมน้ำมันได้ก็จริงแต่สังเกตยังสามารถพับเบาะแบบ 40-60 ได้เพิ่มพื้นที่ เก็บสัมภาระด้านหลังเนาะในกรณีที่เรามีของชิ้นใหญ่ๆที่ต้องการ จะบรรทุกนะครับ สามารถพับได้ทางนี้แล้วก็ฝั่งนู้นก็พับได้เช่นกันนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ด้านหลังนะครับ โดยการนั่งด้านหลังผมเนี่ยรู้สึก โล่งสบายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ headroom หรือ legroom เนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยเนาะ ครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยที่สำคัญสามารถปรับได้นะครับทำให้มันดูเข้ากับสรีระของผู้ใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเนาะดูสบายดูอรรถประโยชน์การใช้งานเนี่ย เยอะมากๆเลยสำหรับคันนี้ แล้วก็ผมอยากให้มาดูตรงนี้ที่สำคัญครับ ตัวลำโพงของเราเนี่ยเป็นลำโพง Infinity นะ ที่เป็นลำโพงที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดเพลงอะไรเนี่ย ในการเดินทางครับอารมณ์ศิลปินมาเต็มๆ ทีนี้มาดูฝั่ง นี้กันบ้าง ทางผู้โดยสารตอนหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในกันบ้างครับโดยพวงมาลัยตัวเนี้ยนะครับจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับที่จะ มี ปุ่มควบคุมนะครับถ้าเป็นฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นควบคุมมัลติมีเดียหรือว่าหน้าจอกลางตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งซ้ายจะเป็นควบคุมการพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับที่จะให้เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการใช้งาน แล้วเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันเพิ่มเติมที่หน้าจอนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโดยฟังก์ชันที่ พิเศษหลักๆเลยเนี่ยตัวรถคันนี้จะมี Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่า Intelligent Cruise Control นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ACC ICC มีทั้งหมดนะครับ โดยจะเป็นพวกฟังก์ชันช่วยเหลือการขับขี่ที่จะทำให้ทุกการเดินทางเนี่ย สะดวกสบายนะครับ ขับเดินทางไกลมั่นใจได้เลยว่า ไม่เมื่อยแน่นอน ครับผม แต่ที่สำคัญในการเดินทางไกลเนี่ยลูกค้าอาจจะมีความเบื่อเนาะอยากจะ ชมนกชมไม้ชมดาวอะไรก็ เรามี หลังคา panoramic sunroof นะครับ ที่จะสามารถเปิดหลังคาตรงเนี้ย นะครับ เพิ่มอรรถรสในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยยังได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางอีกด้วยนะครับ โดยที่เราจะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังทำให้ ในการเดินทางเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัด รู้สึกเย็นสบายทุกการเดินทาง แถมเรายังมีตัวพอร์ต USB-C แล้วก็ USB-A สำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วย เดี๋ยวเรามาดูตรงช่องกลางบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถใส่ของพวก เล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็นขวดน้ำอะไรพวกนี้ใส่เข้าไปในนี้ได้ด้วยนะครับ อรรถประโยชน์ในการใช้งานนะเนาะ อุปกรณ์ภายในเองครับก็มีความ อเนกประสงค์เนาะสามารถใช้งานได้หลากหลาย โดยรถคันนี้จะมี wireless charge ถึง 2 จุดได้เลย ในการเดินทางเราสามารถเอาโทรศัพท์เนี่ย ที่มาวางชาร์จตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องพกสายที่มันต่อพ่วงอะไรเยอะแยะนะครับ ในวัสดุที่นำมาประกอบรถคันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็น soft touch เนาะค่อนข้างบุนุ่มมาหลายจุดอยู่พอสมควรนะครับ ดูภายในกันบ้างนะครับ โดยภายในเนี่ยจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ ตัดกับสีดำดูหรูหรานะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยความสปอร์ตโดยการตัดกับสีส้มอีกทีหนึ่งนะครับทำให้ดูลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับที่อยากจะหันมาใช้รถไฟฟ้า 100% แต่ยังกังวลเรื่องที่ว่ามันจะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองหรือเปล่า รถคันนี้ BYD SEALION 6 DMI Super Hybrid คันนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้ากลุ่มนั้นนะครับ โดยพื้นฐานของรถคันนี้จริง ๆ แล้วอ่ะก็ถือว่าเป็น EV คันหนึ่งนะ โดยพื้นฐานการแนวคิดในการออกแบบก็คือจะเป็น Electricity Based ก็คือจะ ขับแบบ ไฟฟ้า 100% เสมอทุกครั้งนะครับ ในกรณีที่มีแบตหรือว่า ค่า SOC ที่มีอยู่ในแบตเตอรี่นะครับทำให้ได้ feel การขับแบบรถไฟฟ้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับในพื้นที่สกลนครหรือว่าใกล้เคียงกันแล้วแต่นะครับอยากจะทดลองขับ หรืออยากจะชมตัวจริงนะครับ สามารถมาพบเราได้ที่ BYD AP สกลนครนะครับหรือว่าติดต่อเซลล์ต้นได้ที่เบอร์ 0886780025 นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากที่ตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ และก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่กด Subscribe เราฝากติดตามด้วยนะครับ